ค่าไฟขึ้นใช่ไหมครับพี่
เออเนี่ยใช้เท่าเดิมเลยอะขึ้นไปเป็นพัน
ติดโซลาร์เซลล์ไหมครับพี่
ยังอะเดี๋ยวค่าไฟมันก็ลง
อืมไม่น่าลงนะครับพี่ดูจากต้นปีถึงเดือนเนี้ยค่า เอฟ ที ขึ้นไม่มีลงเลยครับ
แล้วไอ้โซลาร์เซลล์เนี่ยมันช่วยได้เยอะไหมอะ
โอ้ ลดค่าไฟไปได้เกินครึ่งเลยครับพี่ยิ่งถ้าคุณพี่ทำเรื่องขายไฟคืนด้วยเนี่ยดีไม่ดีได้เงินคืนด้วยนะครับ
เฮ้ยน่าสนใจนะเอาราคามาดูดิ
นี่ครับคุณพี่
โห ทำไมมันแพงจังอะ
เรามีบริการผ่อนนะครับพี่
เดี๋ยวรอราคามันลงก่อนแล้วค่อยติดแล้วกัน
ไม่ลงหรอกครับคุณพี่เพราะวัสดุพวกเหล็กหรือโลหะเนี่ยราคามันขึ้นทุกปี
อืม
คืองี้นะครับ พี่จะโอเคเหรอครับ ถ้าอีกหน่อยเขาติดโซลาร์เซลล์กันหมด แต่พี่ยังต้องมานั่งจ่ายค่าไฟให้กับการไฟฟ้าอยู่อย่างเงี้ย บ้านพี่ก็มีหลังคาก็ติดได้ ผมไม่อยากให้พี่เสียโอกาสครับ
แต่พี่ไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์เลยนะ
แต่เรารู้ครับพี่ มาครับ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง คอนแทคมา
เอ๊ะแล้วน้องเป็นใครอ่ะ
ขอย้ำอีกรอบนะครับ พวกเราคือ
E V Power Energy.